องนาฬิกาห้าสิบห้านาที นะครับแต่ตอนนี้ยังมาไม่ถึงนะครับ เอ้ยอย่าเรียกว่ามาไม่ถึง ยังไม่มาเลยนะครับก็ตอนนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับ โดยเดี๋ยวเสาร์หน้านะครับแอดมินก็จะ นี่ครับ ทำคลิปขบวนสี่สี่เจ็ดนะครับแล้วก็สี่ห้าหนึ่งนะครับ ต้นทางจากสถานีนครศรีธรรมราช ปลายทางสุไหงโกลกและขบวน สี่สี่เจ็ดนะครับต้นทาง จากสุราษฎร์ธานีปลายทางสุไหงโกลกนะครับ สองคันนี้เอ้ยสามคันนี้นะครับเป็นรถท้องถิ่น ทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้นะครับผู้โดยสารค่อนข้างหนาแน่นนะครับ รถที่เข้าจอดอยู่ในชานชาลาที่สองนะครับ เป็นลำดับต่อไปนี้นะครับเป็นขบวนรถ พิเศษ สินค้าหีบห่อวัตถุด่วนนะครับวัตถุด่วนต้นทาง ขบวนที่เก้าแปดหกนะครับ หรือชื่ออย่างเป็นทางการที่การรถไฟแห่งประเทศไทยกรุงเทพนะครับหรือ รฟท.นะครับ ได้ตั้งชื่อฉายานามให้กับรถคันนี้นะครับเป็น ด่วนเคอรี่นะครับ <coughs> ขบวนที่เก้าแปดหกนะครับต้นทางจากสถานีสุไหงโกลก ปลายทางกรุงเทพนะครับ โดยตาสัญลักษณ์นะครับ ตาสัญลักษณ์แบบนี้นะครับก็ ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าเป็นตราสัญลักษณ์อะไรนะครับ แอดมินดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเป็น สีแดงล้วนนะครับคือระบบลมอัดทั้งหมดนะครับแต่ ถ้ามีสีแดงเหลืองปนกันก็คือ ระบบลมอัดแล้วก็ระบบลมดูดครับผม โดยเป็นค่าสีขาวทั้งหมดล้วนเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ เอ่อฟริสิกนะครับ เครื่องยนต์ฟริสิกนะฮะ อ่าผมขอบอกนะครับว่าหัวรถจักรอัลสตอมคันนี้นะครับถ้าเป็นคาดสีขอโทษคาดสีขาวแดงนะครับคือ เครื่องยนต์แคทนะครับหรือเครื่องยนต์แคทเทเพล่านะครับ แต่ถ้าคาดสีขาว น้ำเงินนะครับคือเครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู นะครับ แต่นี้ก็จะเป็นคาดสีขาวล้วนนะครับเป็นเครื่องยนต์ เดิมนะครับเครื่องยนต์ฟริสิกนะฮะ สุดยอดครับได้หัวรถจักรอาร์สตอม รถหุ้มเกราะนะครับ โดยคันนุคันนี้นะครับด้านบนที่อยู่ด้านบนนู้นนะครับ เป็น หัวรถจักรหุ้มเกราะนะครับนะ โดยอาร์สตอมคันนี้นะครับก็นำเข้าเมื่อปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อย หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับ โดยตั้งแต่มีตั้งแต่ซีรีส์ สี่หนึ่ง นะครับ จนถึงซีรีส์ สี่สี่ นะครับแต่คันนี้เป็น ซีรีส์ สี่สอง นะครับขึ้นต้นด้วย สี่สอง สามศูนย์ นะครับ โดยซีรีส์ สี่หนึ่ง นะครับก็จะมีตั้งแต่ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับจนถึง สี่หนึ่ง สี่เจ็ด หรือเปล่านะครับ ส่วนซีรีส์ สี่สอง นะครับก็จะมีตั้งแต่ สี่สองศูนย์หนึ่ง จนถึง สี่สองสามศูนย์ คันนี้นะครับ ส่วนซีรีส์ สี่สาม สี่สี่ นะครับแอดมินก็ ไม่ได้ไปศึกษามานะครับ ขณะนี้ครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบสามนาทีนะครับ ก็เรามาอยู่กันที่สถานีรถไฟสุไหงโกลกกันอีกเช่นเคย นะครับ โดยอาร์สตอมคันนี้นะครับก็จะมีตั้งแต่ระบบลมอัดนะครับลมดูดแล้วก็ เอ่อ น่าจะสองอย่างนี้นะครับก็คือระบบลมอัด ไม่ก็ระบบลมดูดนะครับผสมกันนะฮะ โดยส่วนใหญ่ที่แอดมินเห็นนะครับก็จะมีเฉพาะลมอัดคันเดียวนะครับก็คือ สี่หนึ่งสี่เจ็ด นะครับ เป็นระบบลมอัดล้วนเลยนะครับไม่มีระบบลมดูดนะฮะ แต่คันนี้ก็จะเป็นระบบลมอัดแล้วก็ลมดูดนะครับ ผสมกันนะฮะ ถามว่าแอดมินรู้ได้ไงนะครับนะ นี่ครับ ถ้าเป็นคาดเอ้ยขอโทษ ถ้าเป็น สีแดงล้วนนะครับคือระบบลมอัดทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเป็นสีขาวเหลืองนะครับผสมกัน คือระบบลมอัดแล้วก็ลมดูดครับผม โดยเป็นเครื่องยนต์เดิมนะครับเครื่องยนต์ฟิสิกส์นะฮะ ก็แอดมินก็ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่แล้วนะครับ อ่ะให้ท่านผู้ชมลองเดามานะครับว่า ระบบ ลมอัดมีตั้งแต่หมายเลขอะไรนะครับ ขึ้นไปนะครับ ก็แอดมินก็ได้ บอกไปเมื่อสักครู่นะครับ เอ่อแอดมินมีคำถามนะครับว่า เอ่อคาดสีขาวน้ำเงินนะครับเป็นเครื่องยนต์อะไรนะฮะ และถ้าคาดสีขาวแดงเป็นเครื่องยนต์อะไรนะครับก็ใครรู้ก็ คอมเมนต์มาบอกใต้ล่างนะครับได้เลยนะครับ ก็แต่ละเครื่องยนต์ก็แอดมินก็ได้บอกไปเมื่อสักครู่แล้วนะครับก็ เดากันเอาเองนะครับแอดมินขอไม่บอกนะฮะ อ่ะผมบอก เอ่อ ผมเดาให้ก็ได้นะครับถ้าค่าสีขาวน้ำเงินนะครับเป็นเครื่องยนต์อะไรเอ่ยนะฮะ แต่ถ้าค่าสีขาวแดงเครื่องยนต์อะไรนะครับ แต่ถ้าค่าสีขาวล้วนคือเครื่องยนต์อะไรนะครับก็ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับทางช่อง YouTube รถไฟของผมได้เลยนะครับนะ ขึ้นต้นด้วย M นะครับถ้าตัว M นี้ทุกท่านน่าจะรู้นะครับว่าเป็นเครื่องยนต์อะไรนะครับค่าสีขาว น้ำเงินนะฮะ แต่ถ้าค่าสีขาวแดงนะครับก็ เดาเองนะครับแอด